โอ้โห นี่พาดูโซนของถมนะครับตอนนี้ ของถมนะลูกค้ามาเลือกนะครับ ของถมลงใหม่ก็ยังเลือกได้นะครับ ใครจะมาก็มาเลือกได้นี่ โอ้โหดูวัยรุ่นมาเลือก โน่นถือบางคนไอ้หน้ากากหน้าแล้ว รื้อเลยครับรื้อเลยครับ นี่ใครรื้อไปเนี่ย นี่ โอ้ เฮบล่า ใหม่ๆเลยเนี่ย นี่ นู่นน้องหาชุดสีโนวา อือหือ วัยรุ่น โอ้โห ดูดิหาวัยรุ่นนี่มาจากไหนกันเนี่ย
อืม
ที่ไหนนะ
ไส้ใหญ่ครับ
สายใหญ่อยู่ไหนมาเนี่ย
อยู่แถวหัวเส้นเลยพี่ไปหน่อย
โอ้โห ได้ครับเริ่มเลือกเลยครับ นี่ ดูดูดูน้องเลือกกัน ไปโอเคเดี๋ยวไปพักก่อนครับ